ว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแม่เนาะ
ค่ะ
เออ ตอนนี้คือ ตั้งแต่เป็นอันที่แบบค้างค้างมาจากช่วงโควิดหรือว่าไงคะพี่อ้ำที่เราเปิดตัว
จริงๆก็ติดต่อมาสักพักกันแล้วนะคะ
อืม
ถ่ายถ่ายกันไปเป็นนานแล้ว
อืมอืม
ก็เพิ่งจะได้ออก
ค่ะวันนี้ก็แฟนคลับมาเยอะมากคุณแม่ห้างแตกเลยวันนี้
ก็ไม่ขนาดนั้น
อ่า
อ่ะ
มาต้อนรับกันเยอะมากทีเดียว
เพราะว่าทุกคน ทุกคนก็นึกว่าห้าโมงครึ่ง
อ่า
กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนนี้
เออคุณแม่ชินไหมกับบรรยากาศการออกอีเวนต์ในครั้งนี้ครับ
เออ
ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะ
เออ
เออ
ไม่น่านานแล้วแล้ววันนี้ก็เป็นถือว่าดึกละวันนี้
อืมอืม
นี่กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะ
เออ
ทุ่มทุ่มทุ่มจะสองทุ่มสองทุ่มแล้วพี่อ้ำเออ
อ๋อทุ่มครึ่งเองเหรอ
แอบตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้นเวทีแบบเสียงกรี๊ดแฟนๆให้การต้อนรับ
ไม่ค่ะก็เป็นอะไรที่มันเคยคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม พี่อ้ำอย่างก่อนอันนี้พี่อ้ำแบบกลัวโควิดมาก
นี่ก็ยังกลัวอยู่
จะรับงาน เออ อย่างวันนี้มาวันนี้มายัง
ถอดแมสแล้วเหรอ
วันนี้มายังไงบ้างคะพี่อ้ำคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย มีระแวงไหมแม่
ก็เขามีพ่นจมูกก็พ่นตามคอก็ไปพ่นคอก็พ่นมาที่เนี่ยเริ่มพูดแล้วก็หน่อยแล้วน่ะ
เออ
แต่ว่ายังแม่แม่
เออ
ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว
ดูแลตัวเองยังไม่เป็นเลยค่ะอุ้ยจะ
อ่า ไม่เป็นไม่เป็น
ดูแลตัวเองดีดีค่ะค่อนข้างดีก็เลี่ยงงานที่
เออ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับ
อืม
อันนี้คือจำเป็นก็จะมา
อืม
เป็นเป็นพรีเซนเฉพาะพรีเซนเตอร์นี่ที่จะเปิดตัวปีนี้เยอะแค่ไหนคะพี่อ้ำคะ
ก็ไม่เยอะค่ะ
แต่แม่ก็ออกมาเยอะอยู่นะหลายครั้งที่หลายตัวอยู่นะคะ เรื่อยๆ
ก็มีตัวเก่าที่ต่อๆกัน
อ่า
ยังรับได้เรื่อยๆใช่ไหมแม่หรือว่ามีแบบ
พวกสินค้าก็ยังมีหลายสัดส่วนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ
ไม่ตอนนี้คือไม่มี limit ใช่ไหมครับแม่
ก็ ก็เรียนเชิญ
เออ
เออ
เออไอะอย่างตอนนี้เด็กในสังกัดเราอะคะพี่พี่เอน้องเอศุภชัยอะค่ะพี่อ้ำ
เอก็เป็นเป็นนักปะเป็นเอ่อน้องใหม่
ผู้จัดการ เออ
เออ
ผู้จัดการแล้วก็หักเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทุกอย่างมันทุกอย่างมันพลิกกลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วเหรอคะพี่อ้ำคะ
ใช่เพราะอย่างอ้ำก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง
อืม
อะไรบ้างคะ
ทั้งทั้งเสื้อเสื้อผ้าพี่ก็ไม่ให้ดูแลพี่ก็โทรไปเธอใส่อะไรของเธอเลยปวดหัวมากเลย แต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะดูแลแบบ ให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ในวงการบ้าง
อืม อ่า
ตอนนี้รับเป็นเด็กในสังกัดคนแรกเลยใช่ไหมครับพี่สำหรับพี่เอ
ใช่ก็ตั้งใจที่จะปั้นเขาเต็มที่นะคะให้เป็น
เออ
เออ
ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
เออ
เออ
อันนี้เรียกว่าผันตัวเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะปั้นน้องเขาไปเลย
ใช่ใช่เพราะว่าได้ได้รายได้ดีค่ะ
เออ
รายได้ดี
เออดียังไงพี่อ้ำหมายความว่า
ปั้น
ก็เลยอยากได้อะไรก็ขอเขาเอา
เออ
เออ
พอเขาไม่ไปหางานเองแต่เราไม่ได้เกี่ยวด้วยเราก็หัก
อ่าก็หัก
แต่ว่าเราเราหักเยอะไหมคะ
มันก็ มันก็เป็นธรรมเนียมที่ผู้จัดการเขาหัก ก็หักเท่าที่พี่เอหักอ่ะแต่พี่เอหักอ้ำไม่เยอะ
อ๋อ อ่าอ่า
เราเป็นเพื่อนกันจริงๆพี่เอไม่ใช่ผู้จัดการอ้ำเมื่อก่อนเลยไม่ใช่แต่เราก็อยู่ด้วยกันจะเป็นผู้จัดการกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแล้วตอนแล้ว
ปั้นยากไหมครับพี่อ้ำคนนี้
ก็มี เชื่อฟังบ้างแต่แอบไม่เชื่อฟังบ้าง
เออแล้วอย่างผู้จัดการอ้ำหักน้องเอเท่าไหร่คะ
เออ
ก็อยากได้อะไรก็ขอ
ขอ
ได้ไม่ได้ก็ต่อครึ่งนึงออกเองครึ่งนึง ก็ว่า
เขายอมเขายอมทุกอย่างค่ะคุณแม่
เขายอมเขายอม
พี่อ้ำ
ค่อนข้างยอมก็สงสารเขา
อ่า
พี่อ้ำไม่กลัวแบบน้องเขาเอาคืนมาไถ่เงินเราเหมือนตอนที่เราทำกับเขาตอนที่เขาเป็นผู้จัดการเราเหรอคะ
นี่อ้ำอ้ำกำลังใช้ให้เขาชดใช้กรรมอยู่นะคะ
เนาะ
คือจริงๆเขาหักอ้ำมาก็ต้องไปหักเขาคืนกัน
ให้ให้ให้
เรามีแผนเรามีแผนในการตั้งรับไหมคะ
ไม่มีไม่ให้สักอย่าง
เออ
โอ้โห
โอเค
อย่างการรับงานของน้องนี่เราสกรีนแค่ไหนคะพี่อ้ำ
ของน้องเหรอคะน้องก็ จะบอกน้องลงไอจีเยอะมากเลยอ่ะอยากจะ unfollow เลยนะถ้าเกิดอันไม่ต้องคือเรื่องนี้ถ้าอันไม่ต้องไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ใช่ไม่ท้อ
เออเออ
เออ
ไม่อยากเห็น
จริงๆอยากจะ unfollow คนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำอยากจะเป็นศูนย์บางทีปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
เออ แต่ปวดหัวก็แต่ปวดหัวก็น้องคน
ทำไม นักคอนเทนต์นักคอนเทนต์เยอะหรอเดี๋ยวนี้พี่อ้ำ
บางคนสนุกก็อยากดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ ไม่ได้อยากดูอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่แฟนๆชอบมากเลยเวลาแบบพี่อ้ำกับพี่เอแบบทำคอนเทนต์ร่วมกันเหมือนแบบให้แฟนดูอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยชอบถ่ายวิดีโอคลิปอะไรต่างๆแต่พี่เขาต้องหลอกล่อเรียกอื่นอ่ะพยายอม
อืม
เออกลัวกลัวแบบว่าพี่เอเขาจะจับเรามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกับเขาแบบนั้นที่เขาทำไหมฮะ
ก็ถ่ายได้ถ้า
ถ้ามีเงินถูกไหม
ประมาณนั้น
แสดงว่า
อ่า
เออ
แต่ว่าต้องให้ต้องให้ครั้งหนึ่งเยอะไหมคุณแม่
ก็แล้วแต่ขออะไรแล้วแต่ขอบ่อยหรือเปล่า
อ่า
อย่างเวลาถ่ายคลิปกับพี่เอนี่มีนอกบทหรือว่าตามทำตามสคริปต์เขาไหมครับพี่เอพี่พี่อ้ำ
ไม่ไม่มีสคริปต์กันเลยค่ะ
เออ
การควบคุมยากไหม
ไม่ยากค่ะนางเชื่อฟังค่อนข้างดี
เออ
มีเล็งๆไหมครับพี่พี่อ้ำว่าจะเอาน้องเขาไปเซ็นช่องหรือว่ายังไง
เล่นละครเลยเหรออันนั้นกล้องมันชัดมากอะนะคะ
เออ
เออ
ก็อาจจะต้องเก็บน้องไว้ค่อยๆแบบว่าถนอมใช้ไฟดีๆใช้กล้องดีๆใช้แบบว่าแอคดีๆอะไรอย่างเงี้ยช่วยน้องหน่อย
อันนี้หมายความว่าน้อง
น้องไม่สามารถออกกล้อง
แต่แต่ทุกวันนี้ทุกวันนี้น้องเขาหุ่นดีแล้วคะตัวเล็กแล้ว
น้องก็ เออ
ดีค่ะน้องดีน้องมีวินัยน้องก็แบบทั้งดื่มทั้งนอนทั้ง
อืม
ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างเรื่องชุดอย่าง
คือน้องตั้งใจที่จะเป็นดาวดวงใหม่จริงๆ
เออ
แต่ว่าน้องเขาจะมาสายเซ็กซี่เรามีกังวลเรื่องภาพลักษณ์อะไรอย่างนี้ไหมคะพี่อ้ำ
เออ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะคะ
เออสำหรับพี่อ้ำเองมองพี่เอถ้าสมมติรับบทหนึ่งอยากจะให้พี่เอแบบรับบทไหนคะ
เขาเหมือนเขาเหมือนดาวดวงใหม่อะ ไม่เป็นดาวดวงใหม่จริงเขามีความอดทนมากกว่าเราเยอะเขาใส่เสื้อผ้าดูเขานอนกับพื้นเราเห็นแล้วเราแบบ
อืม โอ้
น้ำตาไหลเลยแบบเฮ้ยพี่เอ เราเอาเข้าไปหาเสื้อผ้าดูทุกอย่างเลยอะ
เออ
เขาใส่ไม่ได้อะ
เออ
คือจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าที่ขายพี่เอเขาขอซื้อด้วยถ่ายละคร
ค่ะ
แต่นางไปเอาเสื้อผ้าไซส์อ้ำอะ
มาใส่
มาใส่มันซึ่งไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
เออ
ซึ่งไอ้ที่เขาบอกใส่ได้เนี่ยคือเขาใส่ใส่ที่อ้ำใส่ไม่ได้ใส่ที่อ้ำใส่ถ่ายรูปเฉยๆมันก็หลวมไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็รูดพยายามรูดขึ้นอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็เลยบอก สงสารก็เลยไม่อยากว่าอะไรแล้วก็เออคนเราพยายามที่จะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องให้กำลังใจเขา
อืม
อ่า
แต่ว่าน้องก็มาน้องเหมือนมั่นหมายว่ายังไงก็ต้องมาแทนพี่อ้ำให้ได้อย่างเงี้ย
ทุกวันนี้โฆษณานางอะ ตัวถ้ามีติดต่อมาก็จะพ่วงอ้ำไปด้วยนะคะไม่ใช่อ้ำพ่วงเอนะ
อ๋อ
เออต้องพวกอ้ำนะ
เออ้ำพ่วงอ้ำหางานของเขาตัวเองแล้วก็หางานมาด้วย
เออ
ไม่แต่ค่าตัวนี่ยังไงถ้าเป็นเป็นพี่อ้ำเป็นพี่เอแล้วพวกพี่
คือเขาขออะไรเขาก็ให้อยู่แล้วเป็นเราไม่ค่อยได้หักเขาหักบ้างไม่หักบ้าง
เออ
โอเคเนาะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวจะมีละครใช่ไหมคะพี่อ้ำเร็วๆนี้
ไม่เร็วค่ะ
กำลังถ่ายอีกนานเลยอะคะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับกับกับ
เออ
อ่าตอนนี้ ยังไม่ถึงไหน
ยังถ่ายเรื่อยๆหนูอ้ำเนาะ
ไปเรื่อยใช่ไหมครับ
นานค่ะอีกนาน
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่อ้ำค่ะ ขอบคุณแม่